โอเคมาต่อกับคลิปที่แปดนะครับนี่คือ สัญญาณแยกไฟจราจรที่เจ็ดแล้วนะครับสำหรับเส้นทางนี้นะครับ อันนี้โชคดีเรามาไวหน่อยนะครับนี่เขียวพอดีครับ ตัวนี้อยู่ที่ แยกโลตัส หัวทะเลนะครับตัดกับสายฉอนะครับ บางคนเขาก็เรียกว่าแยกหมู่บ้านอยู่สบายนะครับตัวนี้ คนค่อนข้างเยอะรถค่อนข้างเยอะ ไฟจราจรนะครับข้างหลังเรา น่าจะประมาณหนึ่งนาที เหมือนกับแยกเมื่อกี้นะครับโอเคครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีแค่นี้นะครับ ที่ทำให้ มีโอกาสนะครับที่จะทำให้ตกเวลาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับ การรับชมและรับฟังนะครับสวัสดีครับ